สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวอดีตแม่ฮักของน้องคอปเตอร์นะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ อดีตแม่ฮักน้องคอปเตอร์ ฟาดเดือดบอสบิ๊กเรื่องรถ ลั่นกล้าขายจริงไหม จะซื้อมาจอดทิ้งเฉยๆ ป๊าดพี่น้อง แม่นผู้ใดเนาะบัดเทนี่คือว่าเป็นอดีตฮักนะครับ แม่ฮักน้องคอปเตอร์นะครับผม กาคือว่าแบบนี้เนาะครับ สืบเนื่องมาจากที่ทางบอสบิ๊กนะครับ ได้มีการประกาศขายรถนะครับพี่น้องนะครับ FC ฝั่งหมอลำสาวนี่ออกมาดิ้นกันเต็มเลยนะครับ ค่อนข้างบ่พอใจ ล่าสุดนะครับก็เป็นอดีตแม่ฮักของทางน้องคอปเตอร์พี่น้อง ซึ่งแม่ฮักท่านนี้นะครับ ปัจจุบันเพิ่นกะหันมาเชียร์หันมาเป็น FC ของทางหมอลำสาวนั่นแหละครับพี่น้อง พอเพิ่นเห็นบอสบิ๊กประกาศขายรถกะค่อนข้างเดือดคือกันนะครับ แม่ฮักคนนี้ถ้าผู้ใดบ่รู้จักนะครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้เพิ่นก็คือเป็นแอดมินนะครับ บ้านฮัก 1 บ้านฮัก 2 ของทางน้องคอปเตอร์นั่นแหละครับ ที่เฮ็ดพวงมาลัยให้ทางน้องคอปเตอร์นะครับ แล้วก็มีประเด็นดราม่าหลายๆนะครับ ก็คือแม่ฮักคนนี้แหละครับ นะครับผม ล่าสุดนะครับ ทางเพจจุดดราม่านะครับ เพิ่นได้เอามาโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นเลยถามกลับว่า ตลกตรงไหนนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์โพสต์ของทางอดีตแม่ฮักของทางน้องคอปเตอร์คนนี้ เพิ่นโพสต์ว่า ประกาศขายรถในราคา 500,000 ย้อนว่าสีมันคือกันว่าติ ตลกเนาะสู ข่อยอยากซื้ออยู่ ให้ราคา 650,000 บาท จ่ายสดเลยนะครับ สิเอามาจอดถิ่มไว้ซื่อๆนี่ดอกนะครับ เห็นมันถืกว่าซั่นครับพี่น้อง บอกว่าสิซื้อแล้วเอามาจอดทิ้งซื่อๆเนี่ย ขายบ่นะครับ สิให้ 650,000 เลยประมาณนี้พี่น้อง แต่บ่ทันเขาเจ้าดอก FC เพิ่นแย่งกันซื้อคักเนาะครับพี่น้อง ก็คือบอกง่ายๆนะครับ มองว่าบอสบิ๊กออกมาโพสต์จังซี่นะครับ ไปเฮ็ดใส่ฝั่งหมอลำสาวหรือเปล่า เพิ่นเลยมองว่ามันตลกนะครับ ก็บ่พอใจนั่นแหละครับพี่น้อง ก็เลยฟาดกลับบอกว่าขายแท้บ่ ถ้าขายแท้เดี๋ยวสิซื้อเลย 650,000 นะครับ สิซื้อมาจอดถิ่มซื่อๆนี่ล่ะ ประมาณนี้พี่น้อง ป๊าด คือเว้าใหญ่แท้เนาะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทาง FC ก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ในเพจจุดดราม่าเนาะครับพี่น้อง FC ท่านแรกบอกว่า ซื้อมาจอดทิ้งว่าติ เอามามาสิ้นเดือนนี้ให้รอดก่อน 555 นะครับ แล้วก็ท่านต่อมาท่านนี้บอกว่า โอ้ย โยงคัก ผู้ใหญ่บ้านแค่บอกว่าสีมันบ่หมานก็เลยขายนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กลาวก็บ่ได้ไปว่า หรือว่าไปพาดพิงถึงผู้ใดเนาะครับพี่น้อง ลาวก็บอกว่าสีมันบ่หมาน ลาวก็เลยขายเนาะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านนี้บอกว่า แต่ก่อนนะครับ เห็นไปอยู่กับเด็กชายคนหนึ่ง เดี๋ยวนี้หันมาหาหมอลำสาวแล้วตี คือสิได้เงินมาจากเกาหลีหลายเนาะจ้า ไปเกาะเด็กน้อยบ่ดัง นะครับ ไปเกาะเด็กน้อยบ่ดังติ เลยหันมาทางนี้อีกนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายเนาะครับพี่น้อง ท่านนี้บอกว่า แปลกเนาะ ขายรถตัวเอง แต่ดันไปหนักหัวคนอื่นนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ อดีตแม่ฮักน้องคอปเตอร์นะครับ ออกมาฟาดเดือดบอสบิ๊ก หลังจากบอสบิ๊กประกาศขายรถ บอกว่าตลกเนาะนะครับ กล้าขายจริงไหม ถ้ากล้าขายนะครับ เดี๋ยวจะซื้อในราคา 650,000 บาท ซื้อมาจอดทิ้งเฉยๆ นี่แหละ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ